สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เรื่องราวเมื่อครั้งผมยังเป็นเด็ก ป.6 ย้อนไปในปี พ.ศ. 2520 ตอนนั้นผมอายุ 12 ปีเองครับ ผมชื่อวิทยา เกิดและโตอยู่ต่างจังหวัด เป็นเมืองอำเภอใหญ่ มีตลาดเช้า มีโรงหนัง มีรถสองแถว แต่รอบๆ เมืองก็ยังเต็มไปด้วยบ้านไม้ และวัดเก่าแก่ที่ชาวบ้านไปทำบุญทุกวันพระ ทุกเช้า ผมตื่นกับเสียงวิทยุทรานซิสเตอร์ของพ่อ ผมยังจำได้ดี ผมนอนบนเสื่อ กลิ่นลมเช้าพัดเข้ามาพร้อม แม่ตักข้าวต้มหมู ใส่ชามสังกะสีลายดอกไม้ ผมนั่งกินกับพ่อบนโต๊ะไม้เล็กๆ เสียงช้อนกระทบถ้วย คลุกกับเสียงไฟถ่าน หลังจากนั้นแม่ก็ถามว่า "เอาน้ำแดงไหมลูก" ผมรีบพยักหน้า ได้ถุงเฮลบลูบอยสีแดงใส่น้ำแข็งทุบ ผูกหนังยาง หลอดเสียบเอียงๆ หวานเย็นชื่นใจที่สุดแล้วครับ หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จ ผมก็เข็นจักรยานออกจากบ้าน เส้นทางไปโรงเรียนผ่านตลาดเล็กๆ ร้านโชห่วย แขวนขนมซองเรียงเต็มเชือก ข้าวเกรียบกุ้ง นมอัดเม็ด ลูกอมโอเล่ ตังเมกรอบ ผมชอบแอบมองทุกวัน แต่ไม่ค่อยมีเงินซื้อหรอกครับ ระหว่างปั่นจักรยานไปโรงเรียน ผมมักจะผ่านวัดเก่าทุกเช้า เสียงระฆังวัดดังก้อง พระเดินบิณฑบาตเรียงแถว ผู้คนในตลาดยกขันโตกใส่อาหาร ข้าวปลาแกงถุงห้อยไม้เสียบ บางเช้า ผมยกมือไหว้พระท่าน แล้วปั่นจักรยานต่อไปพร้อมรอยยิ้ม ภาพพระบิณฑบาต เสียงระฆังวัด กลายเป็นเสียงประจำเช้าของเมืองเล็กๆ ในปีนั้น และทุกครั้งที่ผมผ่าน หัวใจผมก็รู้สึกสงบ เหมือนโลกเช้านั้นช้าลงสักพัก ก่อนจะรีบไปถึงโรงเรียน พอถึงโรงเรียน เด็กที่ถึงเช้ามักช่วยกวาดห้องเรียน จัดโต๊ะ เก็บขยะ เป็นเวรประจำวัน เด็กบางคนจับกลุ่มเล่นตี่จับ เล่นเป็นกลุ่มใหญ่ๆ หน้าอาคารและสนามโรงเรียน บางคนก็เล่นรีรีข้าวสาร มอญซ่อนผ้า งูกินหาง วิ่งเปี้ยว กระโดดยาง มีกลุ่มเด็กนั่งยองๆ ดีดลูกแก้ว ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปเล่นลูกแก้วด้วย เสียงระฆังดัง เด็กทุกคนรีบเข้าแถวหน้าเสาธง ครูใหญ่ยืนอยู่ด้านหน้า มือถือไมโครโฟน เชื่อมกับลำโพงเหล็กกล่องสีเทา พวกเราทุกคนยืนตรง ฟังเสียงเพลงชาติไทยบรรเลงก้องไปทั้งสนาม ธงไตรรงค์ค่อยๆ ถูกชักขึ้นสู่ยอดเสา เสียงเด็กนับร้อยร้องตาม ระหว่างเข้าแถวเด็กๆ ผู้ชายหลายคนแอบคุยกันถึงการ์ตูนแปลไทย หรือบางคนพูดถึงหน้ากากเสือที่เคยฉายทางทีวี เมื่อวานทันดูหรือเปล่า เสือดำโดนจับแล้วนะ บางคนกระซิบเรื่อง ไอ้มดแดงที่เพิ่งฉายทางทีวีช่อง7ขาวดำ มีคนยังไม่ทันได้ดู ก็รีบให้เพื่อนเล่าให้ฟังอีกรอบ เด็กๆในยุคนี้ยังไม่มีทีวีช่องเยอะ จึงต้องเช่าการ์ตูนเล่ม การได้อ่านการ์ตูนใหม่ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก อีกกลุ่มก็พูดถึง ลูกแก้วที่เพิ่งหยอดตู้ขนมได้มาเมื่อวาน หรือไม่ก็การ์ดน้ำหวาน มิรินดาที่กำลังฮิต ใครได้ลายหายาก ถือว่าเท่ที่สุดในห้อง บางคนเอาขนมกรอบๆจากร้านโชห่วยมาอวดเพื่อน ดูสิ เราได้ข้าวเกรียบกุ้งจากป้าหนูตั้งแต่เช้าเลย เด็กผู้ชายบางกลุ่ม คุยกันเรื่องลูกแก้ว หรือหนังยางที่จะเล่นตอนพัก วันนี้เอาลูกแก้วใหม่มาด้วยนะ ส่วนเด็กผู้หญิงบางกลุ่มก็จับกลุ่มเล็กๆ คุยเรื่อง ตุ๊กตากระดาษที่เพิ่งตัดเสื้อใหม่จากกระดาษห่อขนม หลังจากเคารพธงชาติก็เข้าสวดมนต์ต่อเป็นกิจวัตรทุกเช้าก่อนเริ่มเรียน ห้องเรียนของผมอยู่ตึกไม้สองชั้น โต๊ะยาวและเก้าอี้ไม้ เป็นรอยแกะชื่อรุ่นพี่เต็มไปหมด ชอล์กสีขาวบนกระดานดำส่งฝุ่นฟุ้งคลุ้ง ครูไทยเดินถือไม้เรียวกับสมุดเช็คชื่อ วันนั้น ครูภาษาไทยเปิดหนังสือเก่าแบบหัดอ่านหนังสือไทย ให้เราคัดลายมือ ครูพูดขึ้นว่า ปีหน้าจะได้ใช้หนังสือชุดใหม่ มานะ มานี ปิติ ชูใจ ผมตื่นเต้นนะครับ อยากรู้ว่าเด็กในหนังสือใหม่ หน้าตาเป็นยังไง คาบคณิตศาสตร์ เด็กทั้งห้องท่องสูตรคูณเสียงดังแข่งกัน 7 6 42 7 7 49 เสียงท่องสูตรคูณก้องไปถึงนอกห้อง บางทีถ้าใครลืมเอาสมุดการบ้านมา ครูจะใช้ไม้เรียวตีฝ่ามือ พี่ยะ ผมจำได้ แม้จะเจ็บ แต่ก็ทำให้เรากลัว จนไม่กล้าลืมอีกเลย นั่นแหละครับ เช้าวันเรียนธรรมดาของเด็กป.6 ในโรงเรียนไม้เก่าๆ ที่ยังคงกลิ่นหมึกปากกา และเสียงหัวเราะของพวกเรา พอถึงเวลาเที่ยง เด็กทั้งโรงเรียนวิ่งออกจากห้อง ผมกับเพื่อนๆ รีบมุ่งไปที่โรงอาหารใต้ถุนตึก โรงอาหารเป็นเพิงไม้กว้างๆ หลังคาสังกะสี โต๊ะยาวๆ เรียงเป็นแถว กลิ่นอาหารตลบอบอวล มีปี๊บสังกะสีใส่แกงตั้งเรียงอยู่ ป้าคนขายตักแกงราดข้าว ลงถาดสังกะสี ข้าวแกง2 บาท ถูกและอิ่ม วันนั้นผมกินไข่พะโล้กับแกงจืดฟัก เพื่อนบางคนถือปิ่นโตมาจากบ้าน พอเปิดฝา กลิ่นแกงเผ็ดหอมจนเราน้ำลายไหล หลังจากกินอิ่ม เสียงหนึ่งที่เราทุกคนรอฟังเสมอคือ เสียงกระดิ่งเล็กจากรถเข็นไอติมหลอด ลุงคนขายหมุนกระบอกสังกะสีในถังน้ำแข็ง ดึงไอติมหลอดขึ้นมาเป็นแท่ง ราคาแค่ 25 สตังค์ หวานเย็น ชื่นใจทุกคำ พออิ่มท้องแล้ว สนามโรงเรียนก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เด็กผู้หญิงจับกลุ่มเล่นกระโดดยาง ร้องเพลงไปด้วย เอวสะอาง กระเทียมเจียว เด็กผู้ชายอย่างผมก็วิ่งไล่จับ เล่นตี่จับจนหอบ บางมุมมีวงเด็กนั่งดีดลูกแก้ว เสียงลูกแก้วกระทบกันดัง สีใส ๆ ของลูกแก้วสะท้อนแสงแดดยามบ่ายระยิบระยับ เพื่อนคนไหนชนะก็กวาดลูกแก้วใส่กระเป๋ากางเกงสีน้ำตาลจนตุง บางวันเรายังเล่นหมอนซ่อนผ้า รีรีข้าวสาร เสียงร้องเพลงเด็กๆ ประสานไปกับเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่กลางสนาม สำหรับผม เวลาพักกลางวันคือช่วงเวลาที่สนุกที่สุด ทันทีที่โรงเรียนเลิก เด็กๆ ก็แตกฝูงกันออกไป เสียงรองเท้าผ้าใบขาวกระทบพื้นดินดังไปทั่ว ผมคว้าจักรยานคู่ใจ แล้วปั่นออกจากโรงเรียนไปตามถนนเล็กๆ สองข้างทางยังเป็นบ้านไม้เรียงราย แต่พอใกล้ตลาดก็เริ่มมีตึกแถวคอนกรีตสองชั้น ถนนเส้นหลักเป็นปูนซีเมนต์ รถสองแถวไม้สีน้ำเงินวิ่งไปมา คนขับเปิดเพลงลูกทุ่งจากลำโพงกระจายเสียง ผมแวะร้านโชห่วยหน้าตลาด หน้าร้านมีเชือกแขวนขนมถุงระยา ทุกถุงแค่ 25 สตางค์ถึง 1 บาท ผมเอาเหรียญบาทเดียวที่แม่ให้ ซื้อขนมกับเพื่อน แบ่งกันกินระหว่างปั่นจักรยานกลับบ้าน บางวัน ผมก็แวะซื้อน้ำโอเลี้ยงถุง ภาพเหล่านี้ คือบรรยากาศของเมืองเล็กๆ ในยุคที่ยังไม่เร่งรีบ ทุกอย่างดูเชื่องช้า แต่เต็มไปด้วยความสุขเล็กๆ ที่หาได้รอบตัว ตกเย็น ผมปั่นจักรยานกลับมาถึงบ้านไม้สองชั้นของเรา แสงแดดยามเย็นสีส้มสาดผ่านต้นมะม่วงข้างบ้าน พ่อกำลังนั่งฟังวิทยุ ส่วนแม่ก่อไฟในเตาถ่านทำกับข้าว อาหารเย็นของเรามักจะง่ายๆ ข้าวสวยร้อนๆ คู่กับต้มจืดหมูสับ หรือแกงเผ็ดไก่ใส่มะเขือ กลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งบ้าน ทุกคนในครอบครัวนั่งล้อมวงกินบนเสื่อปูพื้น เสียงหัวเราะคุยกันเป็นความสุขที่ผมยังจำได้ไม่ลืม หลังอาหาร บ้านเราจะเปิดทีวีจอตู้เครื่องเดียวที่ทั้งซอยมักมานั่งดูด้วยกัน บางคืนเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างอุลตร้าแมน บางคืนก็เป็นหนังจักรจักรวงศ์วงศ์พ่อแม่กับเพื่อนบ้านนั่งดูกันอย่างตั้งใจ เด็กๆ อย่างผมก็หัวเราะคิกคักอยู่ข้างๆ ปีนั้น ทั้งเมืองพูดถึงหนังใหญ่เรื่อง แผลเก่าของเชิดทรงศรีสรพงษ์ชาตรีกับนันทนาเงากระจ่าง แม้ผมจะยังเด็ก แต่ก็จำได้ว่าผู้ใหญ่ชมกันไม่ขาดปาก พอตกดึก ผมต้องนั่งคัดลายมือในสมุดแบบฝึกหัด แสงไฟสีส้มๆ จากหลอดดวงเดียว ส่องลงบนกระดาษ และปากกาขีดเขียน ยังดังก้องในหัว ก่อนนอน พ่อเปิดวิทยุฟังเพลงสุนทราภรณ์แม่กางมุ้งลายดอกไม้ครอบเสื่อเกาะ เสียงลมกลางคืน พัดลอดช่องไม้เข้ามาเย็นสบาย ผม วิทยา หลับไปพร้อมกับรอยยิ้ม ไม่ได้คิดอะไรมากมาย แค่รอให้พรุ่งนี้เช้ามาถึง แล้วทุกอย่างก็จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เหมือนเดิม แล้วคุณล่ะครับ มีความทรงจำวัยเด็กแบบนี้บ้างไหม ที่ยังเก็บไว้ในหัวใจ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม